สาวแต้วตอบแล้วพร้อมแต่งงานหรือยังหลังควงไฮโซณัยไปดูงานแต่งค่ะ งานนี้หลายคนก็คงจะทราบกันดีนะคะสำหรับคู่รักคู่ใหม่ที่ดูแลจะหวานมากๆเชียวล่ะค่ะ เรียกได้ว่าตอนนี้กำลัง in love แบบหนักมากสำหรับคู่รักข้าวใหม่ปลามันที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆอย่างแต้วณฐพรเตมีรักกับไฮโซประนายพรประภา เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าหลังจากทั้งคู่เปิดตัวคบกัน ก็ดูจะหวานขึ้นแบบหนักมาก น้ำตาลยังอายเชียวละค่ะ แถมหลายคนยังเห็นสาวแต้วใส่ในลุคแบบเซ็กซี่แซ่บๆอีกด้วย เมื่อไม่นานมานี้ไฮโซณัยก็ควงสาวแต้วไปงานแต่งงานของเพื่อนตัวเองค่ะ ถือเป็นการเปิดตัวกับแก๊งเพื่อนๆอย่างเป็นทางการด้วย และเมื่อภาพนี้ถูกปล่อยออกไป ต่างทำให้หลายคนแอบลุ้นแอบเชียร์ บอกสงสัยจะตรงกับคำหมอออกมาทำนายจริงๆแล้วมั้งคะ ที่บอกเอาไว้ว่าสาวแต้วเธอจะมีดวงในเรื่องของปุ๊บปั๊บขึ้นมาในชีวิตซะแล้วล่ะ ล่าสุดสาวแต้วก็ไปออกรายการเสือสิงห์กระทิงซาโดยเธอได้ถูกพิธีกรถามคำถามว่าแต้วเป็นผู้หญิงในวัยเลขสามที่เริ่มคิดถึงอนาคตครอบครัว พร้อมแต่งงานแล้วหรือยัง โดยด้านสาวแต้วก็ตอบค่ะว่าตอนนี้คือยังไม่ได้วางแผน เพราะว่าเป็นผู้หญิงไม่รู้จะวางแผนยังไง แต่เรานั้นขอมีความสุขกับตอนนี้ดีกว่า เพราะว่างานเราเองก็โอเค คนที่อยู่รอบข้างเรา ครอบครัวก็คอยสนับสนุน คือเราก็โอเคค่ะ ในงานนี้คงต้องรอกันต่อไปค่ะ